ร่วม เวียนเทียนกับคณะภิกษุสงฆ์ของวัดสิงห์ก็รอเวลา 2 ทุ่มนะโยมนะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็คือวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ทรงประกาศพระพุทธศาสนา ที่ พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนากันแรกนะโยม กันแรกนะโยมนะ ชื่อธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทำให้ พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ อุปสมบทในพระพุทธศาสนาเป็นภิกษุสงฆ์รูปแรกของโลก ทำให้เราชาวพุทธมีรัตนะสามประการครบถ้วนสมบูรณ์ ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรา จะมาร่วมกันระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ3 รอบนะโยมนะ เชิญได้เลยโยมที่เดินทางกันเข้ามาแล้ว ก็มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนที่กองอำนวยการตรงข้ามหน้าพระอุโบสถตรงนี้เลยนะโยมนะ มี เจ้าที่จากทางวัดสิงห์และก็น้องๆกศน.วัดสิงห์ คอยอำนวยความสะดวกให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่เดินทางมาร่วมกันทำบุญเชิญได้เลยโยม ญาติโยมท่านใดสนใจจะหล่อเทียนพรรษา ตามปีเกิด ของญาติโยมก็เชิญทางด้าน เชิญมาทางตรงอาตมาได้เลยนะโยมนะ มาตรงอาตมาทางด้านนี้นะโยม ญาติโยมท่านใดจะหล่อเทียนพรรษาเพื่อเอาไว้ให้คณะพระภิกษุสงฆ์ ได้ใช้ประโยชน์ในช่วงเข้าพรรษาที่จะมาถึง ก็พรุ่งนี้จะเป็นวันภาวนาเข้าพรรษาของ พระภิกษุสงฆ์ทั่วประเทศ
ที่บวชแล้วหนึ่งท่านนะครับ ไปเจอพระต้นไม้เลยนะครับ
ทั่วโลก ก็เชิญญาติโยม
เราได้อุทิศผลบุญนะครับให้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายาย
มาร่วมกันหล่อเทียน เชิญได้เลยนะญาติโยมนะ
คุณป้าน้าอาของท่านนะครับ และพร้อมกับเจ้ากรรมนายเวร
ญาติโยมท่านใดที่เดินทางเข้ามาแล้วก็มาร่วมกันทำบุญทางคณะสงฆ์วัดสิงห์ได้จัดกองอำนวยการบุญ
นะครับก็จะร่วมอนุโมทนานะครับ
ไว้รอบริการญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายที่หลั่งไหลกันเข้ามา เชิญได้เลยโยมเชิญได้เลยนะญาติโยมท่านใดที่เดินทางมาแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะ 2 ทุ่มแล้วญาติโยมท่านใดที่จะรอเวียนเทียน พร้อมกับคณะพระภิกษุสงฆ์วัดสิงห์ก็ อีกอึดใจหนึ่งนะ ใกล้แล้วโยมเหลืออีก8 นาที 2 ทุ่ม คณะพระภิกษุสงฆ์วัดสิงห์ก็ จะลงเวียนเทียนรอบพระอุโบสถญาติโยมท่านใดสนใจ ที่จะเวียนเทียนตามหลังพระภิกษุสงฆ์ก็ รอในเวลา2 ทุ่มนะโยมนะอีกแป๊บเดียวนะโยมนะอีกไม่ถึง10 นาทีนะ ญาติโยมท่านใดเดินทางมาแล้วก็ มาบูชาดอกไม้ธูปเทียน ที่ หน้าพระอุโบสถ ทางกองอำนวยการบุญด้านนี้ก็มี กองอำนวยการบุญมากมายไว้รองรับญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่เดินทางกันเข้ามาแล้ว เชิญได้เลยนะโยมนะญาติโยมท่านใดที่จะหล่อเทียนพรรษา ที่จะหล่อเทียนพรรษาตามปีเกิด ของญาติโยมทุกท่านก็
อยากจะรับ
เชิญทางด้านนี้เลยนะโยมนะ
ทันทีนะครับ
มาหาอาตมาทางด้านนี้เลย
ขอมาด้านในทันทีที่เลยครับตั้งใจว่านะโมพร้อมกันนะครับ
เลือกปีเกิดของตัวเองให้ดีตั้งใจจบปัจจัยอธิษฐานให้ดีแล้วก็เอาปัจจัยใส่ตู้
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ส่วนญาติโยมท่านใด
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่ไม่มีปัจจัยมาไม่ได้พกปัจจัยมาก็
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สามารถสแกน QR code
สัมมาสัมพุ ทธัสสะ นะโม
สแกน QR code
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อยู่บนตู้รับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตู้ปัจจัยได้นะโยมนะสแกนได้นะโยม
สัพเพตังครับอิมานิมยังพันเต
เชิญได้เลยญาติโยมเดี๋ยวนี้พุทธศาสนิกชนคนใจบุญเริ่มหนาตามากขึ้นนะ
สังฆทานานิ จะปริวารานิ ภิกขุสังฆจา
เชิญได้เลยนะ รอในเวลา 2 ทุ่มก็จะมีคณะพระภิกษุสงฆ์จากทางวัดศรี
โอ โนทยามะ สาธุโน พันเต
นำโดยท่านพระครูปริยัติธรรมสอน
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
เจ้าวาดวัดศรีและนำคณะพระภิกษุสงฆ์
สังฆทานานิ
ได้ร่วมกันเวียนเทียน
จะปริวารานิ
และผ้า วาจา
ปฏิคันหาโต
จากทางวัดศรี
อามหากัง ทีกรตัง
ญาติโยม
หิตายะ
ที่ตั้งใจจะร่วมเวียนเทียน
สุ ขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
เวลา2 ทุ่มนะโยมนะ
ขอน้อมถวาย
เชิญได้เลยญาติโยมที่เดินทางเข้ามาแล้ววันนี้ก็เป็นวัน
เครื่องสังฆทาน อีกทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
วัน
แด่พระภิกษุสงฆ์
ของชาวพุทธท่าน
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ที่ การเรียนด้วยก็คือว่า
เครื่องสังฆทาน
เป็นวันที่พระพุทธเจ้า
อีกทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เป็นวันอาสาฬหบูชา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตรงกับวันขึ้น 5 ค่ำ
เพื่อประโยชน์
ทุกปี
เพื่อเป็นสิริมงคล
ก่อนเข้าพรรษา1 วันนะทุกปีก่อนเข้าพรรษา1 วันก็จะเป็นวันอาสาฬหบูชา
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ในครอบครัว
และ
และตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติโยมทุกท่าน มาร่วมกันรำลึกนึกถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ด้วยการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถนะโยม
ตลอดทั้งบิดามารดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลและนานเทอญ
เชิญเลยนะโยมนะญาติโยมที่หลั่งไหลกันเข้ามาแล้ว
รับพระสาธุนะครับยกกระถังสังฆทานถวายได้เลยครับ
ที่ยังไม่รู้ ญาติโยมยังไม่เห็นกองอำนวยการบุญที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนก็เดินตามเสียงมาเลยนะ
ครับเมื่อทุกท่านถวายแล้วก็
ตามเสียงมาเลยโยมอยู่ตรงด้านหน้าพระอุโบสถนะโยมนะเชิญได้เลยนะโยมนะญาติโยมที่เดินทางกันเข้ามาแล้ว
หลบทางนี้นะครับหลบทางนี้นะครับไม่น่าหลบทางนี้มา นะครับ นะครับให้คนถอยหลังมาถวาย ร่วมกันนะครับนะ
ตอนนี้ก็เริ่มหนาตามากขึ้นนะโยม
เมื่อที่ท่านถวายแล้วก็ไปหยิบที่กรวดน้ำเลยนะครับหยิบที่กรวดน้ำ
เชิญเลยนะโยมนะเชิญเลยนะ
นะครับหยิบที่กรวดน้ำเลยครับ
ก็ประชาสัมพันธ์อีกสักนิดหนึ่ง
แม่น่ะย่างหาแก้วอยู่
นางบงกฎนะครับเวียงเอ็นทำบัตรประชาชนตกหล่นไว้ที่ วัดสิงห์นะครับเมวสมสิกาเก็บได้ มาฝากไว้ที่กองอำนวยการ คุณบงกฎนะครับเวียงอินนะครับทำ นะครับบัตรประชาชนตกหล่น
บ่ อีหยังน่ะขนมเนี่ย
นะครับ มารับได้ที่กองอำนวยการ นะครับที่จะฝากไว้ที่มูลที่พิไทยนะครับ ท่านมาทำบุญด้วยเข้าทำบัตรประชาชนตกหล่นก็มารับได้ เชิญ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 อย่างที่ท่านพระเดชพระคุณนะครับท่านนะครับ โอโต้นะครับ ได้มีโอกาสนะครับมาที่ มา
เอานี่บ่ เอาขนมโคกมันบ่ เอา ลูก นี่ไว้ เดี๋ยวพ่อบอก คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า มาเวียนเทียนวัดสิงห์นำกันนะจ้าพี่น้อง